สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน ครับคลิปนี้เป็นรถเกี่ยวข้าวเข้ามาใหม่นะครับ เกษตรพัฒนารุ่นปลดหนี้ตัวปีห้าสอง นะครับ มาใหม่ล่าสุดของทางร้านนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่ยัง ไม่ได้รถเกี่ยวเกี่ยวข้าวปีนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ปีห้าสองนะครับช่วงล่างต้องได้เก็บงานอยู่นะครับลูกค้าลูกค้าที่จะเอาไปใช้งานต้องมีได้เก็บงานช่วงล่างนะครับทั้งสองข้างนะครับต้องเปลี่ยนโซ่ครับผมเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนลูกโรลเลอร์นะครับ รถมาถึงที่ร้านแล้วนะครับ ลูกค้าอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับโทรเข้ามา นัดดูรถได้เลยนะครับ รถอยู่ที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ดูกันไปยาวๆนะครับ เกษตรพัฒนารุ่นปลดหนี้นะครับตัวปีห้าสอง นะครับ ไม่มีเล่มนะครับ ไม่มีเล่มนะครับ เอ่อจะเลี้ยวแรงไม่ได้นะครับเพราะว่าโซ่มันหมดแล้ว นะครับ เลี้ยวแรงไม่ได้ต้องค่อยๆเลี้ยวนะครับลูกค้าเอาไปต้องได้ ได้ ไอ้นี่นะครับ ราคาเบาๆนะครับ ราคาเบาๆนะครับ กำหัวออกมาด้วยครับกำหัวออกมาถอยดาเข้าไปถอยดาเขา นะครับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า เก้านะครับรถจอดอยู่ที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ รถก็ได้เก็บช่วงล่างกับเปลี่ยนสกรูอ่าข้าวขึ้นนะครับ เอานี่ เออเอานี่ด้วย อันหนาววะพี่ เวลาเลี้ยวนี่จะ ใส่คันเร่งแรงๆไม่ได้นะครับ เดี๋ยวแท็กหลุดนะครับเพราะว่าแท็กต้องต้องได้เปลี่ยนนะครับต้องค่อยๆ ครับอีกครับอีก โอเค นะครับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า นะครับ รถก็สวยอยู่นะครับสวยอยู่แต่ว่าจะมีเก็บช่วงล่าง นะครับเครื่องหนึ่งเก้าห้านะครับเทอร์โบนะครับ ตัวเดินสิบนะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแสนเจริญแทรคเตอร์ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณครับ